ต่อแถวไหนก็ได้เนาะโอเค วันนี้วันที่สาม อากาศร้อนเหมือนเดิม
แล้วก็พี่พยาบาลประจำกลุ่มด้วยนะคะ
กลุ่มวายกลุ่มวาย
กลุ่มอะไรกลุ่มอะไร
กลุ่มวายกลุ่มวายเยลลี่อยู่เมืองสุรินทร์ใครได้เห็นก็ต้องอยากกิน โคตรอร่อยเคี้ยวเพลินนุ่มลิ้น จะไปบอกแม่ว่าหนูอยากกิน
ฮะอยากกินอะไรนะสามสี่
อยากกินไข่พะโล้ กินกับแกงกะหรี่โปะอยากกินกล้วยบวชชี อร่อยดีน่ากินน่ากินโปะโปะโปะ
อร่อยตรงไหนวะ ไม่เห็นจะอร่อยเลยสามสี่
ถ้าหนู พูดแบบนี้ พี่ จะว่ารู้สึกอย่างไรคะ
เลิศตบมือ
อยากรู้สึก กระตุก นับหนึ่ง สอง สาม C K U and who and who and who are we can see can see hey ฮ่าฮ่าฮ่า we are ขอนแก่น A K K K U who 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 are we C C C R R we are ขอนแก่น เออสาม
หมดยังคะ
สามสี่ ปั๊บหนึ่งและสองเออ สามพยางค์ เฮ้ยแก้วมังกร
แก้วมังกรอันนี้ปะ
เขาไม่เรียกเกมมาน้ำนะตัวเองเขาเรียกเกมตุ้ยนะ
ถ้าเกิดว่าไปกินติมแล้วแล้วไม่มีเพื่อนอ่ะ ชวนนะ
ถ้าอย่างนั้นพี่ขอทวนสเต็ปกลุ่มเนาะก่อนที่เขาจะมาถ่ายวิดีโอเอาแบบเลิศเอาแบบเป๊ะๆเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสองประเภทเนาะ สองอย่าง ซึ่งอย่างแรกนะคะก็จะเป็นที่ที่นะคะก็เป็นอ่า ขอดังๆรอบเดียวนะ
รอบเดียวนะ
สองพัก สามพัก
อยากกินไข่พะโล้ กินกับแกงกะหรี่ อยากกินกล้วยบวชชีอร่อยดีน่ากินน่ากินโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
อร่อยตรงไหนวะไม่เห็นจะอร่อยเลยสามสี่